มาทำอะไรใต้ท้องรถครับเนี่ย
ไม่มีจริงนะพี่ตั้มน้ำมันน้อยนะ
น้ำมันเขาวิ่งเข้าตูดเลยอะ
นี่ตัวนี้ด้วยอนาคตมาแน่
ตรงนี้โอ้โหเปื่อยแล้วอะ
นี่ไง อ๋อลูกนี้เปล่าพี่ตั้มทำไมเป็นเงี้ยเนี่ยชัวร์เลยเนี่ย
จมูกนี่จะพังหมดแล้วเนี่ยขับทีนึง สวัสดีครับ Moment Racing วันนี้ฮะมาทำอะไรใต้ท้องรถครับเนี่ย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถังน้ำมันกันนะฮะหลังจากที่มันมีกลิ่นอยู่ในรถซึ่งหลายคนที่เข้ามานั่งรถผมบ่นกันมาก
นี่มันโมเมนต์นี่
เฮ้ยใจเย็น เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมรถน้ำมันมันหึงขนาดเนี้ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
โอ้ยกลิ่นน้ำมันลั่นเลยโมเมนต์
วันนี้เราอยู่ที่เดิมครับ ช่างออฟวีโปสวัสดีครับช่าง
ดีพี่
สวัสดีครับ
ดีพี่
อันนี้มันคือถังน้ำมัน
ใช่ที่เตรียมไว้ให้
ตรงรุ่นใช่ไหม
ตรงรุ่น
ถ้ามันข้ามรุ่นได้ไหม
ทำรุ่นได้ครับ
อย่าง 4ประตูมันใส่กันได้ไหมกับ3ประตู
ใส่ได้พี่ใส่ได้
ถังไซส์เดียวกัน
ใช่
ม
EGK เหมือนกันพี่ใส่ได้
ันกี่ลิตรอ่ะพอทราบไหม
30กว่าปะไม่แน่ใจว่ะพี่
ประมาณนะอย่างของผมอ่ะตั้งแต่ซื้อรถมามันก็มีกลิ่นแล้ววันนั้นที่ออฟก็เช็คดูว่าเหมือนสายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็มันก็ไม่เจอใช่ไหม
ไม่มีอะไรรั่ว
จนวันนั้นที่จะไป Honda Fest ก็ลองเติมเต็มถังเพราะจะขับไปต่างจังหวัดใช่ไหมก่อนนั้นเนี่ยไม่เคยเติมเต็มถังเลยก็ไอ้แตงนั่งอยู่เบาะหลังสะดุ้งโหยงเลยเฮ้ยพี่น้ำมัน
เปียก
<laughs> พุ่งมานี่เลยวันนั้นคือเติมเต็มถังครั้งแรกก็เลยรู้ว่าแบบถังมันคงรั่วเลยแหละ
อืม อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนถัง
เพราะว่าซีลข้างบนใหม่หมดแล้วซีลฝาปั๊มติ๊กอะไรอย่างเงี้ยใหม่หมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเรารื้อมาเราจะเห็นเช็คมันได้ไหมว่าแบบมันรั่วตรงไหนหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวต้องลองเอียงถังดูพี่
แต่อาการน่าจะหายที่แบบเหม็นน้ำมันในรถ
ใช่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 
น่า จะสาเหตุมาจากถังรั่วนี่แหละเนาะ
ใช่เพราะตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องท่อเสียผุแต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมหลังจากเดินท่อ
เรื่องควันไม่ค่อยเข้ารถนะ
หรือเบาบางลงพี่
แต่ว่าสังเกตว่ามันจะเป็นตอนที่เราเติมแบบเติมเยอะๆอะถ้าเติมแค่300ที่มันยังไม่เกินครึ่งถังเนี้ยก็ยังไม่ค่อยมีกลิ่นพอเราเติมเยอะปุ๊บแบบ500หรืออะไรเงี้ยให้เข็มมันตีเกินครึ่งถังไปอะพอเติมเสร็จจะมีกลิ่นอยู่ตลอดเลยในรถเลย
ก่อนที่จะเดินท่อเสียเนี่ยมันจะมีกลิ่นเรื่องควัน
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เรื่องควันลดละ
ไม่ค่อยมีละ
ลดลงแต่กลายเป็นกลิ่นน้ำมันสดๆแทน
ใช่แต่ตอนเนี้ยควันก็เริ่มมีกลิ่นแล้วถ้าอยู่นอกรถนะ <laughs> คิดว่าต่อไปน่าจะต้องฮอนเครื่องแหละแต่วันนี้เอามาทำแค่นี้ก่อนเอาถังกันไปก่อนโอเคเดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานต่อเลยครับ
ไม่มีจริงนะพี่ตั้มน้ำมันน้อยนะ
ก็มีอยู่แหละแต่ว่ามันก็ไม่เยอะครับมันประมาณเกือบจะ E อ่ะ
เนี่ยพี่
ครับ
ขีดเห็นไหม
ตรงไหนครับช่าง
เนี่ยพี่ตั้มไม่มองเห็น
นี่ใช่ไหมไอ้ยา
ใช่ มันเริ่มฉีกแล้วอะไม่เริ่มหรอกฉีกแล้ว
เขี่ยอีกนานไหม
มันฉีกไปแล้วเนี่ย <laughs> มันฉีกไปแล้วนี่ไอตัวบูทตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย
camber พี่
เรื่องนี้มันต้องเปลี่ยนสีได้เลยปะ
ซ้ายขวาพี่คู่หลังเดียว
แต่มันก็คือมันฉีกขาดแล้วแหละ
ใช่ใช่อันนี้มันจะทำให้ล้อแบะ
พวกยางตรงนี้
แล้วเดี๋ยวหน้ายางมันจะสึกไม่เท่ากันมันจะกินในแล้วอย่างเงี้ย
เออเนี่ยไหนไหนไหนหรือตรงนี้มาแล้วช่างบอกหน่อยตรงนี้แต่ละอย่างเขาเรียกว่าอะไรกันตรงไหนตรงไหนคือ camber ตรงไหนคือปีกนกตรงไหนคืออะไร
เนี่ย อันนี้ camber เนี่ย
ครับผม
อันนี้คือชุด arm หลัง
อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรไว้แต่งองศาล้อเหรอเวลาเราจะเตี้ย
ใช่ฮะ มุมล้อบวกลบ camber
ไอ้ที่เขาบอก camber
ล้อแบะ
อะไรอย่างนั้น
ใช่ครับแบะมากแบะน้อยรถฝัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโฟกัสที่ตรงนี้เป็นหลัก
สมมุติถ้าจะเอาให้เตี้ยตรงนี้ต้องอยู่ตรงไหนภาษามันเรียกว่าอะไร
ถ้าจะลดเตี้ยปุ๊บล้อตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะทำเป็นลบเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนซุ้มให้มันแบบพ้นซุ้มเข้าไปให้ล้อมันข้างบนให้ข้างบนของล้อมันเอียงเข้าไป
อยู่อย่างนี้ล้อมจะอยู่อย่างนี้
ใช่ครับเวลาจ้ำคอสะพานเวลาอะไรอย่างเงี้ยล้อพอมันเอียงปุ๊บมันก็จะเข้ามุมนี้
อ๋อ
ส่วนใหญ่ camber จะขาด toe ไม่ให้ขาด
ละ
toe จะอยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
นี่เป็นกระดูกหมา ตัวนี้
อืม
นี่อันนี้เรียก toe ก็จะ ซ้ายขวา
ครับ
จะไม่ใช่มุมในลักษณะเป็นล้อแบะหรืออะไร
หรือใครใจดีจะสปอนเซอร์ตรงนี้มาก็ได้นะ
นี่ตัวนี้ด้วยอนาคตมาแน่
ตรงนี้โอ้โหเปื่อยแล้วอะ
ใช่
ตรงนี้เลยนะเซตตรงนี้ทีเดียวเลยนะ
ใช่ชุด arm หลัง บูทครบ
<laughs> ลูกยางเนี่ยช่วง
ยี่ห้อไหนที่มาแน่มาลองหน่อย
เออ ลูกยางช่วงล่างเนี่ยจะฝั่งสี่ฝั่งเลยก็ได้ซ้ายหน้าหลังซ้ายขวาอะไรเนี่ยมาให้หมดเลยเนี่ยพวกยางต่างๆเนี่ย
ตรงไหนที่มันรั่ว
มันน่าจะต้องมาจากตรงนี้แหละเพราะวันนั้นไอ้จ่ามันนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันแบบน้ำมันเข้าวิ่งเข้าตูดเลยอ่ะ เออแล้วแบบกัดตูดมาเลยมันบอกแสบเลยอ่ะน้ำมันแบบโดนตูดเลยอ่ะก็เลยแบบเออเพิ่งครั้งแรกเหมือนกัน
เดี๋ยวก็รู้พี่
ได้
อ๋อรูนี่เปล่าพี่บ้างจ้ำ
ได้ได้ได้ โอเคครับ
ทำไมเป็นเงี้ย เนี่ยชัวร์เลยเนี่ยมันรั่วนี่
อียังหวะ
รั่วเลยรูเนี่ยฮะรูรอยเนี่ย
อ้าวแล้วเขาเจาะรูไว้ทำไมอะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ รูระบาย
มันเจาะมาอย่างนี้เลยเหรอ
มันรอการระบายไงพี่
ใช่เหรอ
ใช่ต้องถามผู้ว่า
เฮ้ย
ดูดิรอยคราบเต็มเลย
ไม่มี นะ
แล้วดูอันเนี้ย
มันไม่มีพี่เขาเจาะมาเองครับ
ไม่มี
ใช่ใช่พอมีคนมาเติมเต็มให้พี่เนี่ยมันก็จะออกจากรูนี้
เติมเต็มอันนี้มันไม่ได้เติมเต็มมันเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กูเนี่ย <laughs> อันนี้มันเติมเต็มไม่ได้เนี่ยน่าจะดอกเนี่ยแหละวันนั้นนะพอมันเต็มแล้วมันน่าจะพุ่งออกนี่เลยอะ
แล้วพอกระชอกมันก็ออกอีก
มันเป็นเกลียวเหรอ รู้ละ
อ๋อเบาะแน่เลย
นี่ไง
เขาเจาะเบาะแน่เลย
ใช่
เจาะบ่อแล้วไปโดนถังเนี่ยเหรอ
ใช่
ไหนอะตรงไหนอะนี่ใช่ไหม
ใช่พี่เนี่ยแหละรูนี่แหละที่เขาเจาะเข้าไปใหม่เนี่ยคือรูเดิมโรงงานมันเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะดูตรงหลังก่อน
ก็เอาถังมาเทียบเลย
น่ะรูนี้แหละรูนี้แหละ
เออ เออรู้นะ
เนี่ยมันเป็นรูว่าเขาฝังเกลียวเข้าไปใหม่นี่มันรูโรงงานเราต้องไปเจาะทำไมอ่ะ
อืม
แต่รูนี้เขาฝังเกลียวเข้าไปใหม่
นั่นแหละ
รูนี้แน่นอน 100%
อืม
<laughs> ก็เลยไปโดนถัง
ใช่มันพรืดเนี่ยเหล็กมันบางไง
ใช่ตอน เขาเจาะไงพี่พอเพื่อนพี่นั่งปุ๊บน้ำมันก็พุ่งออกมานี่
อืม ใช่
พุ่งมานี่เลย
ใช่มันก็จะไหลเต็มเบาะ
นี่ไงรอยสีบวมสีพองเลยอ่ะ
โดนน้ำมันนะ
อืม
เฮ้ยไปขูดรถเขาบ้า
ยัง ยังไม่ช่วยน้องอีก ยังไม่ช่วยน้องอีก
เอาโทรศัพท์
มึงก็หลบไปหน่อยสิ
เอาละเอียดจบไปพี่หมดประโยชน์แล้วเอาไป
โอ้แล้วหุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่เอง
ลุกยากก็ดีแบบเนี้ย อันนี้คือเราใช้ถังใหม่แต่ว่าไอตัวปั๊มพวกนี้ใช้ของเดิมของ
ถังใหม่ครับ ใช่ครับ
หมดใช่ไหม
ปั๊มติ๊กใช้ของเดิมพี่จูนแล้ว
เดี๋ยวเพี้ยน
ผมพยายามไม่ให้ตัวแปรมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนถังอย่างเดียวปั๊มติ๊กคงเดิมเพราะว่าปั๊มติ๊กที่มาถังใหม่มันอาจจะแรงดันอาจจะถอยก็ได้หรืออาจจะมากกว่าเดิมก็ได้
อ่า อ๋อ ก็มีส่วนหมด
มีผลกับ AF พี่ส่วนผสมน้ำมัน
สนใจตัดเลย โอ้ไม่มีน้ำมันลืม
เอ้ย
แล้วนี่
เห็นไหม เลยครึ่งถังมาอีก
โอ้โหนั่นน่ะเขาเรียกเยอะแต่บ้านผมอะ
<laughs> ถ้าจะน้อยคือต้องตกขีดแดงเลยใช่ไหม
ใช่พี่
<laughs> ผมกลัวมาไม่ถึงเลย
อ๋อ
ค้างถังไว้อยู่ที่นี่ก็ทันสมัยแล้วก็มีปั๊มดูดผมนึกว่าจะใช้ปากเป่าออกมา
หนาเลยอะพี่
วันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมช่าง
เสร็จแล้วพี่มีลายเปลี่ยนถังอย่างเดียวใช่
ก็เราเจอปัญหาของเราแล้วเมื่อกี้
ใช่ถังรั่ว
ถังเหมือนโดนรอยเจาะมา
ครับอารมณ์เหมือนว่าใส่เบาะมาแล้วก็เจาะทะลุผนัง body รถลงมาที่ถังเลย
น้ำมันมันเลยออกจากตรงนั้นเนอะกลิ่นเกินอะไรจะออกจากตรงนั้นหมด
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มาตามสายที่เราวิเคราะห์กันตั้งแต่แรก
ใช่สูตรเปรียบเพราะสิ่งนี้แหละ
<laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเป็นท่อ ท่อก็เปลี่ยนมาแล้วตอนแรกที่ท่อเป็นสนิมเนอะ
ตอนน้ำมันก็เปลี่ยนหมดแล้วอย่างน้อยก็สบายใจแล้วไง
วันนี้ <laughs> ในระดับหนึ่งโอเค
ตาเยิ้มตาเยิ้มทุกครั้งที่ขับเลย
<laughs> จมูกนี่จะพังหมดแล้วเนี่ยขับทีนึงก็เติมเต็มถังได้แล้วไม่น่าจะปิ้นออกแล้ว <laughs> ก็วันนี้ก็มาทำแค่นี้นะครับยังไม่ได้ทำเยอะอะไรมากมายก็อีกทีนึงก็น่าจะมาฮอนเครื่องเลยเพราะซื้อรถมาจะปีแล้วยังไม่ได้รื้อเครื่องดูเลยวันนั้นแค่มาเปลี่ยนเกียร์
เริ่มมีควัน
เริ่มมีกลิ่นควันก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจอยากทำหรือแบบ เจอปัญหาอะไร Honda ลองคุยกับออฟได้ผมจะฝาก Facebook ไว้นะครับช่อง
อืม
YouTube ก็ทำอยู่
ทำครับก็ขับออฟวีโปแล้วก็ออฟนัท
ก็ใครแบบเผื่อมีปัญหาอะไรที่ตรงกับตัวเองที่มีปัญหาอยู่ก็ลองไปดูคลิปก่อนเผื่อจะได้มาบอกอาการถูกว่ารถผมเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นเนาะ
อืมใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเจอเขาเรียกอะไรคำถามหรือคอมเมนต์อะไรในคลิปผมก็จะฝาก Facebook ออฟไปให้เลยนะครับเผื่อแบบคุยกับช่างเลยโดยตรงไม่ต้องผ่านผมเพราะผ่านผมเนี่ยผมจะคิดเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า อ่า
หยอกหยอกหยอกก็วันนี้ขอบคุณออฟมากนะครับผม
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ขอตัวละ
ครับ
ไปแล้วครับเจอกันครับ
ครับโอเคครับ
ตังเอาไว้ก่อนนะไปละเดี๋ยวลงบินไว้ก่อนไปละกลับบ้านละ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับแค่ไปเปลี่ยนถังน้ำมันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากซื้อเสื้อผมตัวนี้นี่ที่ใส่อยู่นี่ครับผม ก็ไปซื้อได้นะครับในเพจนะครับเริ่มต้นที่490 บาทนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนเสื้อกันด้วยไปก่อนครับวันนี้บ๊ายบาย